Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PlayTime อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็จะอยู่กับ SD Gundam World Hero GF ทั้ง 3 ตัว เดี๋ยวเราเอามารวมร่างกันนะครับ คู่มือการรวมร่างเนี่ยก็จะเป็นคู่มือของกัปตันควอนต้า GF นะครับ ก็จะมีการรวมร่างบอกอยู่นะนี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรวมร่าง SD 3 ตัวกันเลยดีกว่าครับผม
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
โอเคก็รวมร่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับตระกูล GF นะผมไม่รู้ชื่อหุ่นยนต์ตัวนี้นะผมบอกเลยนะครับนี่ก็คือการนำ SD 3 ตัวมารวมร่างกันนะครับ จะเห็นเลยว่าความสูงเนี่ย น่าจะสูงกว่า Master Grade ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนเรื่องของ detail ก็เป็นโทนสี ปกตินะครับที่เหลือที่เป็นสีอื่นก็คือจะเป็นสติกเกอร์ เดี๋ยวให้ดูหน้าชัดๆ เอาตัวมันเท่นะหล่อเลยแต่ผมไม่ชอบสติกเกอร์นั่นแหละนะครับ จุดขยับนะหัว ก็หันซ้ายหันขวาได้ระดับหนึ่งนะครับ ก้มได้นะครับแล้วก็ แขนก็ กางได้อยู่อย่างนี้เลยนะ แต่ค่อนข้างอ่อนแรงนิดนึงนะครับเนี่ย <laughs> นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พับแขนได้อย่างนี้ ทำได้แค่นี้แล้วก็อันนี้ ข้อมือ นะครับ อกก็ ก้มได้นิดหน่อยนะครับ ขาก็จะ กางได้นิดหน่อยนะ ส่วนขยับจุดขยับที่ขยับได้น้อยสุดน่าจะเป็นขานะครับ เพราะว่า มัน ไม่ได้แบบ พูดไงเดียผมว่าอธิบายไม่ถูกนะครับ คือมันก็เหมือนถูกออกแบบมาให้ ยืนเฉยๆ ไม่ได้ action อะไรมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะถอดเข้าถอดออกผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า ให้กลับไปเป็น SD อีกก็คืออาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าประกอบแล้วอยากให้อยู่ฟอร์มไหนก็อยู่ฟอร์มนั้นไปเลยนะครับ เลือกเอาว่าจะรวมร่างหรือจะประกอบเป็น SD ตัวเล็กๆนะฮะสี detail ก็อย่างที่บอกว่าเป็นโทนสีเดิมของ3ตัวคือขาว สีดำสีเทาแล้วก็สีออก สีกรมหน่อยนะครับ ที่เหลือที่เป็นโทนอื่นๆเลยก็คือเป็นสติกเกอร์นะ อาวุธมีแค่ปืนกระบอกเดียวนะครับ ไม่มีดงมีดาบอะไรทั้งสิ้น นะนี่ก็คือทั้งหมดจากในกล่องนั่นแหละ ด้านหลังที่เป็น backpack ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหลัง backpack ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ถ้าถามว่ามันยืนได้เท่อะได้ แต่ผมบอกพอเลยนะว่าถ้าคุณจะเน้นอยากให้มัน action อะไรมากก็ เอาตรงๆผมว่ามัน action อะไรไม่ได้เยอะนะครับดูจากดีไซน์ของมันแล้วดูก็รู้แล้วมันว่ามันเหมาะกับการยืนเท่ๆเฉยๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้น่าจะยาวตอนรวมร่างนั่นแหละ แต่ว่ารีวิวอะไรก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปช่วงสุดท้ายของคลิปช่วงสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้ว ช่วงสรุปแล้วก็ให้คะแนนนะฮะก็บอกอย่างนี้ทุกคลิปนะครับ ว่าการสรุปแล้วให้คะแนนเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแต่เพียงผู้เดียวนะ อันนี้ผมขอให้คะแนนแยกนะครับ เพราะว่าเราให้คะแนนรายตัวไปแล้วนะครับ อันนี้ถือว่านับว่าเป็นตัวใหม่นะครับ แต่ว่าก็คือการนำหุ่น 3 ตัวมารวมร่างกัน ดังนั้นคุณต้องซื้อ 3 กล่องนะครับ ผมก็ราคาก็อาจจะบานปลายนิดนึง แต่ว่าแลกมาด้วยหุ่นที่ค่อนข้างจะมี ความสูงแล้วก็ดู อลังการอยู่พอสมควรนะครับ หัวข้อแรกนะครับผมหัวข้อสีและ detail นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าตัวนี้โทนสีก็คือมาจากหุ่น 3 ตัวและที่เหลือที่เป็น ลวดลายต่างๆ ก็มาจากสติกเกอร์ ซึ่งมันจะหงุดหงิดตรงนี้นิดนึง เพราะว่าถ้าเราติดสติกเกอร์ไม่เนียนมันจะ หลุดง่ายค่อนข้างหลุดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ตัวนี้ผมไม่ได้ตัดเส้นอะไรลงไปมากนักนะครับ ก็คือจะเป็นโล้นๆเลย ก็คือต่อดิบโล้นๆแล้วก็ติดสติกเกอร์อย่างเดียวก็ได้สีและ detail ประมาณนี้นะครับ เรื่องการแยกสีก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วนะครับ ก็มาตามหลักๆ ก็มีหลักๆ 3 4 สีก็คือดำทอง ขาว สีกลมนะครับ สีเทาประมาณนี้นะครับสำหรับโทนสี อาวุธนะครับ อาวุธเรื่องความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ตัวนี้ เกิดจากการรวมร่างของหุ่น 3 ตัว ซึ่งมันใช้ทุก part เลยนะครับ ไม่เหลือเลยนะ จะเหลือ part ไว้เปลี่ยนก็คือพวกมือนิดนึงนะครับ ก็คือคุณก็ต้องซื้อ 3 กล่อง โดยราคาประมาณจะอยู่ประมาณตีกลมๆก็คือตัวละ 500 เนาะ 1,500 บาท ก็จะได้หุ่นที่มีความสูงประมาณนี้นะครับ สูงกว่า Master Grade แต่ว่าขยับได้ไม่ได้เยอะเท่า Master Grade นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังไม่ควรถอดเข้าถอดออกเลือกโหมดใดโหมดหนึ่ง หรือเลือกจะใช้เป็นร่างรวมหรือร่าง SD เลือกเอา 1 แบบนะครับ ถ้าคุณอยากได้ 2 แบบเลยก็ต้องซื้อ 2 ชุดนะ ดังนั้นความคุ้มค่าราคาเนี่ยอาจจะ คุ้มเอาตรงก็คุ้มนะ เพราะเป็นหุ่นที่เล่นสนุกผมเซอร์ไพรส์มากในการรวมร่างนะครับ ถือว่าเป็น mechanic ที่สนุกดี แล้วก็ เล่นค่อนข้างคุ้มแต่ว่าก็ไม่อยากให้ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆผมก็รวมร่างครั้งเดียวก็พอแล้วเกินพอนะครับที่สำคัญอย่าลืมอย่าทิ้งคู่มือเด็ดขาดนะครับทั้ง3ตัวเลยค่อนข้างสำคัญในการเอามาทำรวมร่างนะครับจริงๆเก็บแค่ควอนต้าก็ได้แหละแต่ว่า2อันเนี่ยมันเอาไว้ดูขอบไปนิดเดียวนะครับแต่ว่ามีไว้ก็อุ่นใจกว่าพยายามอย่าทิ้งใบประกอบนะครับ โอเคยาวแล้วเดี๋ยวมันยาวเกินไปเพราะว่าช่วงประกอบรวมร่างนี่ยาวมากนะครับขนาด speed แล้วยังยาวเลยก็ตัวนี้ผมให้คะแนนไว้ที่ 7.5 คะแนนนะครับให้ความเซอร์ไพรส์ในการรวมร่างลูกเล่นในการรวมร่างถือว่าทำออกมาได้ดีผมชอบนะครับ ข้อเสียคือขยับได้น้อยนะครับแล้วก็ไม่สามารถถอดออกมาเป็น SD ได้จริงๆมันถอดได้แต่ผมมองว่าถ้าถอดเข้าถอดออกมันจะหลวมแล้วก็ ยิ่งเล่นจะยิ่งหลวมนะครับดังนั้นเลือกโหมดใดโหมดหนึ่งแล้วประกอบทิ้งไว้เลยดีกว่านะฮะ ประมาณนี้นะครับอ๋อแล้วก็อาวุธน้อยไปหน่อยมีแค่ปืนกระบอกเดียวเองนะครับไม่มีดงมีดาบเลยนะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ ตัวนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้าน XP Hobby Store นะครับเช่นเคยนะใครสนใจก็แวะเข้าไปดูร้านกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.